บู๊เต็มระบบนะฮะโชคปรีชาลิเมตดุก้องชัยเต็งหนึ่งชนแกร่งแชร์แมงนำทีมลุยศึกวันลุมพินี 108 วันลุยมอบความเร้าใจให้กับแฟนกีฬาต่อสู้ต่อเนื่องนะฮะในศึกวันลุมพินี 108 ที่จัดทัพนักสู้อาวุธหนักแรงมาดวลบนสังเวียนรวมทั้งสิ้น 12 คู่นะฮะพร้อมถ่ายทอดสดตรงถึงบ้านผู้ชม 195 ประเทศทั่วโลก จากสนามมวยลุมพินีในวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้นะฮะเริ่มคู่แรก 19:30 น.คู่เอกของรายการเนี่ยก็คือโชคปรีชาพิแคแสนชัยนะฮะกำปั้นจอมเก๋าวัย 33 ปีจากระยองขอเดินหน้าลุยล้างตาเอาคืนก้องชัยฉนายดอนเมือง มวยซ้ายใจใหญ่วัย 22 ปีจากบุรีรัมย์นะฮะในการเจอกันภาคที่ 2 ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115 ถึง 125 ปอนด์นะฮะทั้งคู่เคยปะทะฝีมือกันแบบดุเดือดมาแล้วนะครับในศึกวันลุมพินี 87 เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับซึ่งเกมการชกในวันนั้นยังอยู่ในความทรงจำของแฟนๆทั้งประเทศเป็นอย่างดีนะครับหลังต่างฝ่ายต่างสาดอาวุธแลกเข้าใส่กันแบบแทบลืมหายใจตลอด 3 ยกก่อนที่ก้องชัยจะเป็นฝ่ายเอาชนะโชคปรีชาไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ซึ่งความสนุกเนี่ยในวันนั้นทำให้บิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงถึงกับอดใจไม่ไหวต้องจ่ายโบนัส 350,000 บาทย้อนหลังให้กับทั้งคู่ทันทีหลังจากจบการแข่งขันเลยทีเดียว หลังจากนั้นโชคปรีชากลับไปมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมก่อนกลับมาเก็บชัยชนะในศึกวันลุมพินี 101 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะด้วยการอัดน็อกยก 2 ฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์พร้อมคว้าโบนัส 350,000 บาทติดมือเป็นครั้งที่ 3 ในขณะที่ก้องชัยเนี่ยก็ฟอร์มหลุดต้องพบกับความพ่ายแพ้ถึง 2 ไฟต์ติดในการพบกับรามาดานออนดัสจากเลบานอนและชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลตามลำดับกลับมารอบนี้นะฮะก้องชัยจึงหวังกู้ฟอร์มเก่งย้ำชัยเหนือโชคปรีชา ส่วนคู่รองของรายการนะฮะก็คือเอกลักษณ์ส.สมานกาเมนมวยบูดุดันวัย 26 ปีจากศรีสะเกษท้าดวลกับปานเพชรสจ.เล็กเมืองนนท์นักสู้ใจเด็ดวัย 25 ปีจากสุโขทัยโดยทั้งคู่ต่างได้โอกาสหวนกลับมาโชว์ฝีมือในรายการอีกครั้งในรอบปีเลยทีเดียวภายใต้กติกามวยไทย 124 ปอนด์ เอกลักษณ์ของเจ้าแชมป์มวยปูนเสือครั้งที่ 18 เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในศึกวันลุมพินี 19 นะฮะเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนปี 66 เมื่อตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้กับรณชัยตอรามอินทราอย่างน่าเสียดายนะฮะขณะที่ไฟล์ล่าสุดของเจ้าตัวเนี่ยกลับมาเก็บแต้มชัยชนะแรกจนได้เมื่อทุบคะแนนเอกฉันท์เพชรแสนแสบสจารุวรรณในศึกวันลุมพินี 48 เมื่อวันที่ 19 มกราคมปี 68 เลยทีเดียว การกลับมาในครั้งนี้นะฮะเอกลักษณ์เนี่ยจึงขอมุ่งมั่นเต็มร้อยขอไปในศึกปานเพชรเพื่อสร้างชื่อเป็นฝ่ายได้รับการชูมือต่อเนื่องส่วนทางด้านปานเพชรเนี่ยเริ่มต้นในศึกวันลุมพินีได้ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะฮะเมื่อพ่ายไป 2 ไฟต์รวดให้กับซอรัสอักบาลีจากอิหร่านและอับดัลลาออนดัสจากเลบานอน ก่อนจะมาแก้ตัวเก็บชัยชนะครั้งแรกในศึกวันลุมพินี 41 จากการอักน็อก TKO ยก 2 นะฮะเมแซมอารานียาจากอิหร่านในศึกวันลุมพินี 41 เมื่อ 17 พฤศจิกายนปี 66 นะฮะพร้อมรับโบนัส 350,000 บาทไปด้วย อย่างไรก็ตามนะฮะล่าสุดในวันลุมพินี 49 เมื่อวันที่ 26 มกราคมปี 67 นี้ปานเพชรก็ต้องมาเสียท่าให้กับคู่ปรับจอมแสบอย่างอาดัมลาอีกครั้งในไฟท์รีเมทด้วยการพ่ายแพ้ซ้ำสองแบบเจ็บช้ำน้ำใจทำให้ตอนนี้ปานเพชรจึงไม่มีทางเลือกอื่นนะฮะนอกจากต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาขยี้เอกลักษณ์ให้เด็ดขาดเพื่อลุ้นต่อลมหายใจได้โอกาสโชว์ฝีมือในรายการต่อไปนะฮะ ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์นะฮะก็คือเต็งหนึ่งเฟเทคมวยพลังแกร่งวัย 32 ปีจากนครสวรรค์กลับมาแก้มือทำหน้าที่รับน้องเดือดแชแมงโปโกรูนักกีฬาสายแข็งวัย 25 ปีจากฝรั่งเศสที่ขอบุกมาเปิดตัวให้น่าจดจำในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์ เต็งหนึ่งเนี่ยแบกดีกรีแชมป์มวยรอบไทยไฟท์คาดเชือกนะฮะ และก็มีเกียรติประวัติมากมายมาจากหลายสถาบันข้ามฟากมาเปิดตัวครั้งแรกในศึกวันลุมพินี 97 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยตกเป็นฝ่ายแพ้น็อกยกแรกให้กับดิมิทรีเมนซิคอฟนะฮะจากรัสเซียด้วยเช่นกันก่อนที่ต่อมาเนี่ยดิมิทรีจะถูกตรวจพบว่ามีสารกระตุ้นทำให้ถูกลงโทษแบน 6 เดือนเลยทีเดียวและก็เปลี่ยนผลไฟต์ดังกล่าวเป็นไม่มีผลการแข่งขัน กลับมาในรอบนี้นะฮะเต็งหนึ่งเนี่ยจึงหวังแก้ตัวเต็มที่เพื่อที่จะเก็บชัยชนะครั้งแรกให้ได้ ในขณะที่แชร์แมงกับปั้นเจ้าของส่วนสูง 195 เซนติเมตรนะฮะจากกรุงปารีสที่แฟนมวยชาวไทยคุ้นชื่อมังกรดำลูกสวนออโต้มวยไทย เขาเคยฝากผลงานให้เป็นที่รู้จักในทั้งการแข่งขันมวยไทยดังกรังปรี MTGP นะฮะระดับนานาชาติและการแข่งขันเวทีมวยราชดำเนิน โดยตอนนี้เนี่ยแชร์แมงที่ครองสถิติการชกชนะ 13 ครั้งแพ้เพียงแค่ 5 ครั้งพร้อมแล้วนะฮะที่จะประกาศศักดาแจ้งเกิดบนสังเวียนมาตรฐานระดับโลกด้วยการใช้ความแข็งแกร่งดุดันของตัวเองเนี่ยสยบเต็งหนึ่งให้ได้เป็นที่ชัดเจน และนอกเหนือจากนี้นะฮะแฟนมวยยังได้ลุ้นการกลับมากู้ศรัทธาของโล่เงินสอสมัยที่หวังหยุดสถิติแพ้ 3 ไฟต์ติดรับมือน้องใหม่อันตรายบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์รวมถึงการโชว์พลังแกร่งของเหล็กกล้า BS มวยไทยปะทะลูกน้องหน้าหล่ออย่างบาซิลเอกเมืองนนท์ที่หวังกลับมาสู่เส้นทางชัยชนะอีกครั้งด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจจากศึกวันลุมพินี108นะครับซึ่งเปิดสนามคู่แรกเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะเพื่อนๆล่ะเชียร์คู่ไหนโดนใจคนไหนสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ